สวัสดีค่ะเมื่อฟังคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะโดยผ่านทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และทาง Facebook Live วส เก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกลดำเนินการปฏิบัติงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม งานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทาง สามจุดสองศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร โดยได้ดำเนินการบดอัดผิวจราจรลูกรังได้ระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ผลการปฏิบัติงานคิดเป็นร้อยละหกสิบ โดยมีผู้รับผลประโยชน์ เจ็ดสิบ ครัวเรือน ประชาชน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ณ พื้นที่หมู่ที่ สาม บ้านสหกรณ์นิคม ตำบลสหกรณ์นิคม อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ในวันเดียวกัน กองบัญชาการกองทัพไทยโดย ศูนย์จิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพล จิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์แหล่งน้ำ บริเวณแหล่งน้ำคูคลอง ทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ให้การสนับสนุนยานพาหนะ และเครื่องจักรกลในการขุดลอก และร่วมพัฒนาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ เพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำไว้ใช้ อุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี พร้อมทั้งเพิ่มการระบายน้ำเมื่อถึงฤดูฝน และเป็นการป้องกันน้ำท่วม ณ บ้านสะแง หมู่ที่สอง ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วค่ะ